ครับสวัสดีครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ใช้เครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับ อาการจะออกมา E3 และ E4 นะครับสองอาการนี้ จะออกมาบ่อย มันออกมาแล้วนะครับ มันทำงานไม่เสร็จนะครับ ทีนี้มันเป็นยังไงผมจะพาพ่อบ้านแม่บ้านเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่มันเกิดอาการนี้แล้ว พ่อบ้านแม่บ้านก็เข้าไปเช็คดูได้ตามคลิปนี้นะเลยได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับพ่อบ้านลองสังเกตดูนะครับส่วนมากแล้วไม่ รุ่นอื่นก็ออกอาการเดียวกันด้วยนะครับ ซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ครับรุ่นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้อาการของเขาก็จะออกมาE3 E4 นะครับ อันนี้ทำงานไม่ได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ถ้ามันขึ้น E4 ขึ้นมาเนี่ยนะครับพ่อบ้านก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเข้าไปตรวจเช็คตามคลิปที่ผมจะได้พาไปดูนี่แหละครับ ทีนี้เราจะมาดูอาการของ E4 E3 ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะเอาออกมาทั้ง E3 และ E4 ให้พ่อบ้านเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับ เรามาดู E3 กันก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เขาปล่อยน้ำเสร็จนะครับ แทนที่จะปั่นแห้งนะครับ แต่มันไม่ปั่นมันจะขึ้น E3 ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับทำงานไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับสำหรับ E3 นะครับส่วน E4 เริ่มแรกของมันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อบ้านเข้าไปเช็คดูนะครับมาแล้วครับนี่นะครับปั่นแห้งไม่ได้นะครับ พอน้ำออกจากถังหมดแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ปั่นแห้งนะครับ มันจะขึ้น E3 นะครับ ทีนี้มันมาจากไหนยังไง ผมจะพาพ่อบ้านเข้าไปเช็คดูนะครับว่าอาการแบบนี้พ่อบ้านแม่บ้าน เช็คดูได้และซ่อมได้แน่นอนครับ ง่ายมากง่ายนิดเดียวนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองครับผมE4 เกิดมาจาก pressure ตัวนี้แหละครับนี่นะครับ pressure วัดระดับน้ำนะครับ <coughs> pressure วัดระดับน้ำของเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับถ้ามันไม่ทำงานนะครับสาเหตุที่มันไม่ทำงานได้คือ 1 สายไฟมันขาดนะครับสองแจ็คมันอาจจะสกปรกนะครับ ตรงนี้ครับพ่อบ้านเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> แจ็คตัวนี้อาจจะสกปรกนะครับ หรือว่าสายไฟมันขาดเนื่องจากว่าหนูเนี่ยครับมันชอบมากัดสายไฟมันขาดมันเลยขึ้น E4 E4 นี่จะซักไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกไปเลยหลังจากที่เรากด power กด start ปุ๊บพอได้เวลาของมันนะครับ มันจะขึ้น E4 ขึ้นมา <coughs> ร้องนิ่งน้องนิ่งน้องทำงานไม่ได้ ให้พ่อบ้านเข้ามาเช็คดูตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่แหละครับ ถอดฝาออกมาเลยนะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับ อยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ใช้เครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับ ทีนี้ E3 นะครับ E3 จะมา2ที่นะครับอ้าว มาจากไหนบ้างนะครับมาจากตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันเป็นสวิตช์ตัดนะครับตัวเนี้ย มันเป็นสวิตช์ตัดหรือสวิตช์ขาแตะที่เราพูดถึงกันนั่นแหละครับเนี่ยครับถ้าถังแตะถูกมันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ครับ มันก็จะขึ้นE3 นะครับทำงานไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็ E3 เหมือนกันนะครับทีนี้ <coughs> เรามาตรวจเช็คดูว่า เช็คเขาเป็นขี้เกลือหรือเปล่าประมาณนี้นะครับครับสายมันขาดหรือเปล่าตรงไหนหนูกัดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับหรือว่าเราได้ตั้งถัง ถังเอียงถังด้านในนะครับถังด้านในนะครับมันจะมาแตะขานี่ไว้ตลอดเวลานะครับทำให้สวิตช์ไม่ทำงานได้นะครับถ้ามาแตะแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าเราตั้งถังเอียงมาด้านหลังนะครับ ถังก็จะแตะนะครับเวลามันปั่นแห้งไปนะครับมันมาแตะใส่ตัวนี้ปุ๊บมันก็หยุดการทำงานนะครับบางครั้งมันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังมาใหม่นะครับได้จังหวะของมันนะครับให้มาตรวจเช็คดูตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เราก็ตัดต่อ เป็นตัวเดียวกันได้เลยนะครับตัดแล้วเอาจ้ำติดกันได้เลยนะครับตัวนี้ครับสองเส้นนี่ครับคือเราต่อตรงนั่นแหละครับต่อได้นะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ อาการเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้น E3 นะครับปั่นแห้งไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นชัดนะครับ ดู <coughs> โดยรอบก่อนนะครับ ด้านหลังของเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็ E3 นะครับแต่ pressure ตัวนี้เป็น E4 นะครับทีนี้เราไล่ลงมาดูเลยครับอันนี้เป็นวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำเข้า solenoid น้ำสวิตช์เขาก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่บางรุ่นเขาพวกสวิตช์พวกนี้ครับเขาจะทำมาไว้ต่างกันนะครับอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ตัวนี้รุ่นนี้เขาจะวางแบบนี้นะครับถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เอาออกมาก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้ครับ หน้า contact มันไม่สัมผัสกันลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าหน้า contact มันสกปรกหรือว่าสายไฟมันขาดนะครับ มันก็จะปั่นแห้งไม่ได้เหมือนกันนะครับมันจะเกิดขึ้น E3 ขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะไปดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดปั่นมานะครับถ้าสวิตช์อ้าอยู่แบบนี้นะครับ มันไม่ทำงานนะครับขึ้น E3 นะครับตัวนี้ครับ นี่แหละครับ อาการขึ้น E3 E4 ครับ E3 มาจากสวิตช์นะครับสองตัวนะครับ พ่อบ้านแม่บ้าน จำได้อยู่นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ E3 เหมือนกันนะครับ ปั่นแห้งไม่ได้นะครับหลังจากที่มันปล่อยน้ำออกจากถังหมดแล้ว มันจะขึ้น E3 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนะครับ ตัวนี้ที่ผมออกมาให้ดูนะครับ มันก็จะขึ้น E3 เหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้น E3 ขึ้นมานะครับมันไม่ทำงานได้นะครับให้พ่อบ้านเข้าไปตรวจเช็คเปิดฝาด้านหลังนี่เท่านั้นเองครับเขาก็จะมีฝามีน็อตอยู่2ตัวเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านจะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมได้ดูนะมันไม่มีฝาอาจจะงงนะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะมีน็อต ยึดอยู่2ตัวเองครับหัวท้ายตรงนู้นนะครับ2ตัวนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออก2ตัวแล้วเราก็ งัดตรงนี้เลยครับงัดตรงนี้ขึ้นมายกขึ้นมา <coughs> เราก็เข้ามาตรวจเช็คดูได้เลยนะครับว่า สายไฟมันขาดตรงไหนยังไงนะครับ <coughs> หรือว่า แจ็คมันเป็นขี้เกลือหรือว่าหน้า contact มันไม่สัมผัสนะครับเราสามารถเช็คดูได้นะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับE4 นะครับเกิดมาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับตัวนี้ครับE3 เกิดมาจาก สวิตช์ตัดสวิตช์ขาแตะตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับตรงมุมนะครับและตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ตัดเหมือนกันครับขึ้น E3 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น E3 กับ E4 ของเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับให้พ่อบ้านเข้าไปตรวจเช็คดูอย่างที่ผมพามาดูนี่เลยนะครับ E3 กับ E4 นะครับตอนนี้ถ้าเราได้ปรับปรุงแก้ไขเขาเรียบร้อยแล้วมันก็จะโอเคขึ้นมาถ้าเป็น E3 กับ E4 นะครับ บอร์ดไม่ สำหรับพ่อบ้านนะครับถ้าเป็น E3 E4 นะครับ <coughs> บอร์ดไม่เสีย <coughs> มาจาก pressure วัดระดับน้ำ ไม่ทำงานเช่นแจ็คมันเป็นขี้เกลือสายไฟมันขาดนะครับถ้าขึ้น E3 นะครับมาจากสวิตช์นะครับสาเหตุของมันก็คือหน้า contact ไม่สัมผัส หน้า contact สกปรก สายไฟมันขาดแจ็คเสียบมันตรงนั้นเป็นขี้เกลือมันเลยสัญญาณไม่ผ่านมันก็จะขึ้น E3 ได้E3 มี2จุดตรงนั้นนะครับ ส่วน E4 มาจาก pressure วัดระดับน้ำเท่านั้นบอร์ดไม่เสียนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับ <coughs> พ่อบ้านในบ้านนะครับถ้าเจออาการแบบนี้ของเครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับให้เข้าไปตรวจเช็คดูตามที่ผมพาเข้าไปดูนี่นะครับมันจะ ใช้ได้แน่นอนครับเพราะว่าอาการนี้บอร์ดไม่เสียมาจากสวิตช์ ตัดเท่านั้นเองครับที่มันไม่ทำงานนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับรุ่น SAW 915นี่นะครับ 15 กิโลนะครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้ให้ไปตรวจเช็คตามคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่รับชมคลิปผมนะครับ และขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ